นี่ไม้ก็มาฮอดแล้วท่านผู้ชม สิแม่นเพิ่นก็ รอดนเติบแล้วบ่เนาะ งามเลยท่านผู้ชม เนาะบ่จ้อย
คักเนาะ
คักอะลี สั่งไปนี่ก็
ไม่ยังเขาไม่
จักแล้วภาษาลาวก็บ่ฮู้
เอ่อ
เต้นหาไม่คนหนึ่งต้องหา หาไม่ได้ ให้เขาเลือกไป
เพิ่นแล่นเต้นหาหมดเนาะ เพิ่นแล่น สบายดีท่านผู้ชม
สบายดี
วันนี้ก็สาวผู้ไทยมาเป็นสะพานบุญท่านผู้ชม มาบ้านน้องใน น้องบ่จ้อย
บ้านหนองในบ้าน แก่งลีดบ้านบ้านแก่งคำท่านผู้ชม
บ้านแกงคำมีแม่นแกงลี
มันเป็นสะพานบุญสาวบุไทยมานะบ่าวจอยเป็นสะพานบุญนำมอบมอบแป้นฝาเฮือนให้
ให้อัน
น้องใน
น้องใน
ท่านผู้ชมอัปเดตบ้านน้องในเนาะเฮือนน้องในไป
ไปไปรับชมกันเลยไม้ก็มาฮอดแล้วท่านผู้ชม สิแม่นเพิ่นก็ รอดนเติบแล้วบ่เนาะ สบายดีมาแตะโดดแล้วบ่ไหมนะ
จ้าสบายดี
คือน้องในพุ่นสบายดีน้องในก่อน
สบายดี
นี่ น้องในก็นั่งท่าตะเฮือนพุ่นเนาะบ่ได้ไปเวียกบ่
โดย ไปจะไหนก่อนไป
หับไม้ก่อนเนาะ
โดย
หับเอาไม้ก่อน น้องก็สามโมงแล้วไปไปเวะแล้วเนาะ มาหับเอาไม้ก่อนท่านผู้ชม ตัว ไม้ก็มาฮอดแล้วงามมาเลย
ของไม่บ่
เด้
บ่ได้ฟ้าวบ่ได้ตี
ฟ้าว
เฝ้าในแล้วเนาะ โอ้คักอะไร เบิ่งไม้ไปก่อน
เออ
ปุ่น
เราฟ้าวอย่าแกมันต้นกัน
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้พุ่นเยอะ แป๊บเดียว งามเลยทำส้ม เนาะบ่จ้อย
ครับเนาะ
คักอะไร สั่งไปนี่ก็
ไม่ยังเขาไม่
จักแล้วภาษาลาวก็บ่ฮู้แต่ภาษาบรูค่อยฮู้
เอ่อ
ไม่ยังภาษาบ่รู้
ไม้เพื่อว่าภาษาสุเจ้าเอิ้น
ลวง น่ะสมปุก
ฮะ
สปุง
สมปุง ม่วนบ่จ้อเนาะ
บ่
แต่ว่าเป็นเป็นไม้เนื้อ
เขาเฮาประกัน
เป็นไม้เนื้ออ่อน
อืม
บ่ไม้ขี้เหล็กไม้เผื่อคือสิมีแม่นบ่บ่จ้อย
แต่เฮาเฮาถามหมดนั่นเฮาเฮามาบ้านเฮามาบ้านได้ก็เฮาถามว่าไม้นั่น
บ่บ่จ้อย
ไม้สะปุงนั่น
ฮะ
ไม้สปุงไม้แม่มันเป็นไม้อะเลาะอะล่างบ่แม่นบ่ไม้อะล่างก็คือกันบ่ภาษา
ไม่เราไม่ขี้เหล็กป่าไม่นั่นบ่แม่นบ่
ไม้ขี้เหล็กป่าบ่แม่นบ่
เอาไม้อลางไม่บ่แม่นเนาะมันบ่ได้เบาเด้ไม้อลางเนื้อมันบ่ได้เบาเด้
บ่แม่น เออ
จักไม้หยังเนาะ
แต่เฮามา
ไม้สะพุงเนาะ
คัก
ไม้สะปุง
ไม้
เออเดี๋ยว
บ้านได้เฮามาก็เฮาถามนั่นผู้ใหญ่ผู้บุเพิ่นแล้วไปแตะก้อนแต่เก่านั่นแล้วว่าโอ้ดีบ่เป็นหยัง
สปุง <laughs>
เออ
แมงบ่กินดอกนั่นน่ะนะเฮา
แมงมอดบ่กิน
เออ
จึงกล้า
แต่ว่า
ยันยันมอดหั่นเนาะอันนี้แบบมันบ่
บ่กิน
แม่น
กิน
มอดน่ะบ่กินแต่ว่ามันมันมัน
ปุ่น
มันเบาเนาะ
ออม
แม่น
เฮาบ้านเฮาผู้อันอันเฮาวงกบแล้วแล้วบ่ได้มาอัปเดตแตะดนเนาะ
อืมแต่โดน
ลงไม้ก็ได้
เพราะว่าไม้ก็หากก็มาฮอดสั่งไม้ไปนี่ก็ ดนแล้วเนาะ
โดย
ประมาณ เกือบ เกือบเฮาทิศปลายบ่พ่อจ้อย ก็ไม้ก็มาฮอดแล้วบัดนี้ ดีใจน้ำน้องแล้วบัดนี้ มีแต่กบแล้วก็เฮาแล้วบัดนี้ โอ้
ไม่เมื่อวานนี่ค่อยไปเบิ่งกันเมื่อเช้านี่ก็ ค่อยมาอีกก็
อย่าดึงมุดกล้องไอ้
บัดคนผู้ไทยนั่นเอาแล้วเขาว่าโอ้ ว่านำเจ้าของมาว่าเอ็ดดีๆเด้อนี่เขาจองแล้วว่าโอ้ยังยังยังบ่เป็นยัง
เออ เฮาจ้องว่าหมู่ยังเอาเนาะ
อืมแม่น
<laughs>
เวลาว่าเอออันนี้ก็ ยังบ่ครบนี่เจ้าน้อยนั่นเจ้าของนั่นเขาไปเอาอีกแล้วว่านะ
โอ้ยังยังบ่ครบบ่
บ่อันนี้นั่นครบแล้วเขาเอาเมื่อเช้านี้
โอ
สมมติเจ้าอ้ยากเอาก็ยังบ่ครบเจ้าน้อยยังเขาไปเอาปล่อยให้เขาซะ
มียางบ่ มีบ่ยาง
ย่าง
เออ
เขาไปเอามาอีก
ผม
<laughs>
นั่น
ยางติ้วธรรมดานะดิวดิวดิวเดี๋ยว
เด้ยำข้าวน้อง ประมาณจักมื้อนี่เฮาบัดนี้ ได้แป้นมาเลย
อันนี้บ่
กบกบประมาณมือหนึงบ่ได้บ่ <laughs>
กบออกประมาณสองมือหันแล้วนี่
สองมือเนาะ
เจ็ดสิบปลายบัด
ปู
แบบเฮากบหน้ามันใหญ่เห็นบ่คือกับไม้เส้นได้
แม่น แม่น
เห็น
มันก็ต้องอันนั้นเนาะมันก็สิยากน้อยๆนึงตัวนี้
โดย แม่น
เอาได้ไม้กะเหลือเฮ็ดคันห้องมันนี่เด้อ คันห้องพร้อมในไม้กับไม้อันสิบแปดกะเหลืออยู่ท่านผู้ชมเพราะว่าห้องยังบ่ได้คันได้เอาเว้นก้อนนี่
อืม
ปูยังเหลือ ปูนยังบ่ได้คันห้อง ยังอันนั้นอยู่ ปู ปูคักได้เฮือนงามแล้วบัดนี้
งามสุด
เอองามเลยงามเลย ไอ้เคยเฮ็ดเองมันก็งามแล้วเนาะ บ่งามก็ สุดน้ำไอ้เคยเฮ็ดแล้วเฮ้ย เนาะนายเนาะ ไอ้เคยเฮ็ดให้งามก็งามเฮ็ดให้ขี้ร้ายก็ขี้ร้ายแล้วบาดนี้ <laughs> เฮ็ดให้งามเว้ยเนาะ
เอาลงเอาลงเอาลงไว้ใส่ ไว้อยู่นี่เลยเนาะ
เป็นนี้เลยแล้วเพิ่นก็สิกบเด้
ไปตบตีนเลย
ค่อยๆค่อยๆ
ตามควันโอ้ย
ไป
เพิ่นพาลงเทื่อละสามเทื่อละสี่เด้
เออโทรศัพท์ให้แน่
เทื่อละสามเอ้ามันจะบ่แพ้แห้ง สี่เนี่ยมันหนักเด้
แป้นฟ้านี่เอาสปอร์ตเทป
ไม่ค่อยไปเบิ่งเมื่อวานนี่ มันโคตร
อันนี้แบบ
บ่งามปานใด
อันนี้หนาคักเลยเนาะ
นะ แต่บุญบุญคอยละบัดนั้น
<laughs>
ไปไม่ไม่
ว่ากับบุญน้องในนั่นแหละ บัดมื้อเช้านี่บัดเขาญาติเอ้า
เขาญาติเอาแล้วได้แล้วบ่ค่อยมีเฮอได้แล้ววะ
เจ้าของมาว่าบ่ได้แล้วนี่เขาจองแล้วบ่ยัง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 บ่ให้เขาซะ
คือหลายคนก็ต้องการเนาะ
โอ้
ได้เงินค่ามันเลย
เขาแต่ว่าช่วงนี้เขาขายมัน
ช่วงนี้เขาได้เงินขายมันพี่น้องเขาก็อยากเฮ็ดเรือนเนาะ
อ๋อ ได้เงินขายมันกะไผก็อยากเฮ็ด
เต้นหาไม้ส่วนหนึ่งก็ต้องหาทางทางด้านให้ทางนี้ต้องใช้
เพิ่นแล่นเต้นหาหมดเนาะ
อ่า
เพิ่นแล่นเต้นหา
เขาเพิ่นฮู้ดีว่าเขตนั้นเขตนั้น ไม้แป้นอยู่ห้างแพงท่านผู้ชม ราคาแพงราคาสูง เลยต้องไปสั่งปาดแบบนี้
แม่นอยู่หาในคิวหนึงตกเจ็ดล้านบ่บ่จ้อย
ส่วน พอจอยอันรู้จักอันทีมงานที่เคยปาดให้เรือนน้องซุก นั่นเขาเจ้าบ่กล้ามาส่งอยู่ที่ท่านผู้ชม เขตนั้นเพิ่นบ่กล้ามาส่ง คือมันมันลุกล้ำเขตไผเขตมันเลยเขาบ่กล้ามาส่ง
น้องนายยืดแต่พุ่น
น้องนายพี่น้องนาย
มาถามความรู้สึกนี่
น้องนายกัน
ดีใจบ่นี่นะ
ดีใจว่าน้องนาย
โดยดีใจ
ดีใจแล้ว
ดีใจแห้ง
บานนี้ได้แป้นฟ้าแล้ว ใกล้แล้วใกล้สิแล้วคักแล้วบานนี้
พอดีเฮาเฮ็ดแล้วพอดีนอนอุ่นนะ
นอนอุ่น
เดินสามเนาะเดินสามหน้าหน้าหนาวแล้วเฮาอยู่ไกลเวียดเนาะ
ทันอยู่ดอกทันอยู่ดอก เดี๋ยวเมื่อไปนี่ก็คิดไล่เบิ่งเงินก่อนสิเหลือเท่าใดเท่าใด เหลือค่าสร้างเท่าใด กันแล้วเราสิไปซื้อบ้านมาอีก อ่าเบิ่งเงินก่อน
เบิ่งกับ
สร้างก็จะเอาสูงได้สร้างเลย
ทาง <laughs> สัง
สร้างก็เป็นลูกเคยเนาะเป็นนายเคยเอาสูงบ่ได้เลย
เฮ็ดให้ลูกเขยกับมันเออเฮ็ดให้อันนั้นเนาะเฮ็ดให้พ่อเฒ่า
ดอกสร้าง เฮ็ดให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอาสูงบ่ได้เลย
เออ
เอาน้องนายเนาะ
เอาพ่อได้ซื้อนมให้ลูกแล้วพ่อ
อ่าตังซอย
<laughs>
ตังซอยตังเงินจ้างนะไปนั่นนะ ราคาสร้างก็แพงเลยท่านผู้ชมก็เอาไปจ้างสร้างโดยเฉพาะเลย อืม
เอาคืน
ที่ว่าเขาจ้างคนตัวเองเนี่ยเนาะ
เอาเอาลูกสาวขึ้นเนาะ
เนาะน้องนายเอาลูกสาวคืนเลย
โดย
แล้วยินเห็น
แต่งแล้วบ่ลูกสาวคน
<laughs> แล้วแล้วแล้ว <laughs> แล้วหมดแล้วบ่แล้วบ่ <laughs> แล้วหมดแล้วเนาะ <laughs>
อ่ารีวิวเพิ่นใส่ไม้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมไม้เส้น นะ
บ่จ้อยเอ้ยมีเต่งนางเด้อมาบัดนี้เด้อมีน้ำชาจิบ นี่ มีน้ำชาจิบเด้อมาเด้อนี่นี่นี่ มีน้ำชาอีได้บัดนี้ได้มีเต่งงามแล้วบัดนี้ท่านผู้ชมมางวดนี้ได้หนังสบายแล้วบัดนี้ ลูกเคยเพิ่นเฮ็ดอันเต่งอันโต๊ะหนัง โอ้แล้วแล้วบัดนี้ อืมแล้ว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  เอาเมื่อแล้วก็กินน้ำชาบัดนี้ จิบน้ำชากันจะค่อยเมื่อ
ลูก
โอ้ยผม
ไม่คิวไฟใส่รถใส่รถไถพอดีงามเนาะ
พาชนวนให้เบิ่งมามึงช่วยช่วยลวกนะ
ว่า
ใส่รถไถพอดีงามๆเลยคิวไฟสองคิวได้อยู่แล้ว
ว่า สองคิวพอดี
ลาดไหน
รถลากเนาะ
เลยไหน
ลากรถเราเราปาดนางเลย
เออ
แป้นมันสุก
กระขี้มุกตะหมด
บัดแล้วนี่มีคนไป
มัน
เอาเจ้าก็โชคหมานคือกัน
ไปเอาแล้วก็ นี่
<laughs>
เขาไปเอาอีก
เพิ่น
บ่ได้เอาเบอร์
ถ้าแก
เพิ่น
บ่ได้
มันเนี่ย
บ่ได้เอาเบอร์ไว้ให้นะมื้อหน้าอยากได้ใหม่สบาย
เจ้าเจ้า
เจ้าปาดตลอดบ่
เอาเอาเบอร์เอาเบอร์โทรก่อนแล้วว่าติดรถไปรถจะเอาใบได้บัดนี้
นี่เพิ่นนี่ก็ได้เบอร์
โอเคโอเค
โอ้ เอาเอาเอาได้ขอบใจขอบใจ
ว่ามันจะเอาได้มีโอกาสได้หับ
ถ้าแกมันเนี่ยเขาท้าอยู่ชวน
เรื่องเดิม
โอ้เมื่อแก้มันอีบัดนี้
โอ้ยมีแต่คนมีโทรศัพท์เขามาป้าอยู่เฮือนแล้ว
ถอยรถเมื่อแล้วบัดนี้
อันนี้
เพิ่น
นี่ป้าอยู่เฮือนเลย
บัดเขา
หาก หากระปูมันแล้วสำเร็จเสร็จสิ้นท่านผู้ชมโอ้งามขนาดแป้นกะ ซื้อคักเลยท่านผู้ชม
แล้วก็หนาคักเลยเนาะบ่เจ้าเนาะ
ถือว่า อืมนะครับ
แบบว่า
บ่ได้ขดบ่ได้หยังเลย
เออ
บ่ได้กดเลยถือว่าตรงแบบเลย
แบบว่าหนาคักอะไร
มาตรฐานงามคักเนาะ ดีใจกับน้องนายหลายๆท่านผู้ชมมาแล้วก็ดี ดีใจกับครอบครัวเพิ่นเนาะสิได้เฮ็ดเฮือนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วบัดนี้ เนาะน้องนายเนาะ
คิ้วคิ้วปลายนี่คิ้วปลายนี่ได้คันห้องพร้อมบ่บ่จ้อย
เออ ยังก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งน่าจะแล้วฟ้า
เนาะ
อันนี้ก็ประมาณเนาะคิวปลายนี่ก็สร้างเพิ่นคิดไรให้ ดีใจเนาะน้องนิวเนาะนั่นน้องนิวเพิ่น
เออคือเห็นหลานอยู่เฮือนแล้วอันนี้นะ
เออ
หลานมีสำบายแล้วคือเห็นหลานแล้วบัดนี้
เราส่วนเว้าตัวอื่นกำลังเว้าดึงพลาดว่าทำคิวปลายคิวปลายก็เอาลง
<laughs>
แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะตรงตามแบบใหม่ก็งาม ใหม่แป้นฟ้า อยู่ลาวเฮาแบบนี้แล้วท่านผู้ชมสั่งเอาแบบนี้แล้วก็อยู่ห้านเพิ่นก็มีเนาะ ถ้าเฮาไปซื้อต่อห้านเพิ่นก็จะแพงขึ้นกว่าเก่า ก็ ช่วงนี้จะสร้างเอาละท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็ดำเนินมาฮอดท้ายคลิปแล้ว มาอัปเดต เพื่อนน้องในเนาะท่านผู้ชมเนาะก็คือหมอกแป้น ฟ้าตอนนี้แป้นฟ้า มาฮอดแล้วแล้วก็ได้มอบให้ น้องนายเพิ่นพร้อมกับสร้างเพิ่นดำเนินการต่อเนาะ คือต่อไปก็จะให้เพิ่นสร้างเพิ่นครบขั้นตอนเข้า แป้นฟ้าแล้วจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ครับ ชมนำกันอีกครั้งเนาะท่านผู้ชมเนาะน้องนายดีใจบ่น้องนาย
โดยดีใจ
ดีใจแน่เนาะ หมดในคลิปนี้เว้าแต่โดยกับ <laughs> ดีใจเนาะ <laughs> เออเอาเว้าได้แต่ซ้ำนั่นแหละท่านผู้ชมเนาะ
เฮ็ดให้ได้ดีใจเนาะ <laughs>
เอาละท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จบไปเพียงแต่เท่านี้ท่านผู้ชมพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเนาะผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมสำหรับ อี พี นี้สบายดี
สบายดี